สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พาเบิ่งวิถีชีวิตการทำงานครับ การทำงานในประเทศไทยครับ ทำงาน ในบ้านนอกบ้านนอก หนักแน่ก็อดเอาครับบ่อยากเข้าในเมืองใหญ่เพิ่น ไปกรุงเทพกรุงไทยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคิดฮอดบ้าน ก็เลยต้องอดสาเงียนกินลิงต่างกระต่าย <laughs> เอ้าม่วนๆไปเรื่อยๆชีวิตบ่มีหยังแน่นอน งวดหน้าสิได้รางวัลดอกเฮา หนักแน่เบาแน่ปนๆกันไปครับ ชีวิต บ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะฉะนั้นเราก็ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่หลายดอกไปเรื่อยๆ ก็สิได้พา ยับย่างย้ายย้ายย่างทางสิเดิน ไปส่งของครับไปส่งของ การเดินทางบ่มีที่สิ้นสุดพี่น้องเอ้ย หนทางเที่ยว ไปนำกันเรื่อยๆ วิถีชีวิตการทำงานของผมก็แนวนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆครับ เป็นหมู่บ้านครับเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านบ้านนอกครับ ตามบ้านนอกคอกนาไป จะเบิ่งวิวธรรมชาติครับฝนตกมาก็เขียวชอุ่มแล้ว งัวควายก็มีหญ้ากินแล้วบัดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิพาเทเสาเด้อผู้ใดติดตามก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆสำหรับที่ผู้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากเนื้อฝากตัวไว้ใน โซเชียลนำหมู่แหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆครับ